ฟังเสียงเอาค่ะ นี่ก็ทำงานไปด้วยดูไปด้วยขอบคุณอาจารย์ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ อย่าไปหลงเชื่ออะไรนะครับเนี่ยด็อกเตอร์ก็โดนหลอกเลยโอ้การศึกษาก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะจบด็อกเตอร์ยังโดนต้มเลยนะ นะครับเรื่องหอพัก ที่รังสิตเนี่ย ผมว่าหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาเอาตายนะเท่าที่คุยนะ ก็คงจะต้องเอาให้ถึงปิดเนี่ยสรรพากรอะไรต่างๆก็ต้องลง นะครับโรงพักนี่ก็ ทำอะไรไม่ได้โรงพักนี้นะบางคนก็บอกใจก็ไม่ถึง ไม่กล้าดำเนินคดีพึ่งก็ไม่ได้นะครับ นะเนื่องจากผัวป้าเคยเป็นตำรวจลูกเขยเป็นตำรวจอะไรต่างๆก็โรงพักนี้ก็ต้องสร้างชื่อ นะก็ต้องสร้างชื่อที่ว่าจะให้มันเป็นที่พึ่งของตำรวจ นะครับโรงพักนี้ให้เป็นที่พึ่งตำรวจ นะครับก็ฝากด้วย นะครับให้เป็นที่พึ่งของตำรวจหน่อยให้พึ่งไม่ใช่พึ่งตำรวจที่พึ่งของประชาชนไม่ใช่เป็นที่พึ่งของเจ้าของหอ นะครับคดีความต่างๆก็ไม่กล้า นะครับบอกว่าการกระทำของคุณป้าไม่ใช่อาชญากรแค่คนที่เอารัดเอาเปรียบสังคมเท่านั้นเอง และไอ้คนที่เอารัดเอาเปรียบสังคมนี่มันไม่ใช่อาชญากรเนี่ย ผมว่ามันก็คืออาชญากรนะอาชญากรก็มาจากอาชญากรรม คนที่ก่อคดีอาญาก็คือ คดีอาชญากรรม นะครับมันก็คืออาชญากรน่ะ การทำมาหากินหาแดกเอาเปรียบสังคมเนี่ยท่านผู้กำกับ มันก็คืออาชญากรเนี่ย และตำรวจที่ว่าไม่รับแจ้งเนี่ย ผมว่ามันก็คือตำรวจที่ก่ออาชญากรรมนะ ตำรวจบางคนก็กลัวชิบหายกลัวป้าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยว นะครับดำเนินคดีไปเขาก็ไปร้องเรียนตำรวจตำรวจขี้ขลาดชิบหายลาออกไปดีกว่าไหม ถ้าเราเป็นตำรวจแล้วกลัวคุณป้าเนี่ยผมว่าลาออกไป แล้วไปทำอาชีพอื่นดีกว่าถ้าเราปอดแหกอะไรขนาดนี้ จุกรูจุกรู นะ เพราะฉะนั้นโรงพักนี้นะฟังแล้วบอกโอ้คุณป้าไม่ใช่อาชญากรเขาแค่คนที่ เอาเปรียบสังคม เนี่ยคือพูดง่ายทำมาหาแดกเอาเปรียบสังคมเนี่ยไม่ใช่อาชญากรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือการที่เอาเปรียบสังคมเนี่ยมันคืออาชญากรรมอยู่แล้ว นะเป็นอาชญากรรมแบบชั้นสูง จริงไหมครับพี่น้องครับ เนี่ยสงสารเด็กๆที่ต้องไปเช่าบางคนเป็นแพนิคหวาดกลัวไปหมด ยึดนู่นยึดแท็บเล็ตยึดอะไรต่างๆผมว่าแม่งเรื่องเลวร้ายอะ แล้วก็ตำรวจในท้องที่ไม่มีปัญญาทำหาอะไรเนี่ยผมว่ามัน นะบางคนก็ถามว่าตำรวจมีไว้ทำไมทุบโรงพักทิ้งดีกว่าไหม มันไม่ได้เป็นที่พึ่งเลยหวาดกลัวไปหมดอะตำรวจ แจ้งความก็เท่านั้นสคบก็เหมือนกัน แจ้งความตั้งแต่ปี66อะไรร้องเรียนไปแม่งก็กลายเป็นเสือกระดาษหมด ไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับผ่านไป66 67 68 2-3 ปีไม่มีหาอะไรเลยแสดงให้เห็นว่าทั้งสคบแล้วก็ทั้งตำรวจ มันไม่มีประสิทธิภาพเลย นะครับ นะฮะ เข้าใจนะ คนที่บอกให้ผมปรับสีหน่อยนะครับผมอยากจะกราบเรียนนะผมทำไม่เป็นเนี่ยคุณช่วยแนะนำหน่อยนะครับผมพูดไปหลายครั้งแล้วครับ นะท่านก็ดูเฉพาะเสียงเอาแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำไงนะ นะครับผมก็ไม่รู้ทำไงนะ ครับ ก็ดูเอาเสียงเอาแล้วกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ย้ายทั้งโรงพักแม่ก็เท่านั้นเอาคนใหม่มาแม่ก็กลัวป้า นะครับนี่ก็คือคนก็เลยไม่อยากจะพึ่งตำรวจเพราะอะไรเพราะพึ่งไม่ได้ไปแจ้งความก็ไม่รับแจ้งมั่งรับแจ้งแม่งก็เฉยๆอีกพอไปแจ้งเสร็จก็ยังไปแนะนำคนที่มาแจ้งระวังนะเขาจะแจ้งความกลับ นะครับเลื่อนกล้อง ที่ถ่าย YouTube เข้าใกล้อีกหน่อยอ๋อ นะครับ นะเอาใกล้ๆเลยมั้ยนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาก็ให้ความรู้กันแล้วกันพี่น้อง นะครับ กูก็ไม่มีความรู้กูก็จัดให้ความรู้ไป อะไรไม่ดีกูก็ขออภัยนะเอาเนื้อหาแล้วกัน นะครับมีคดีความมีกักขังหน่วงเหนี่ยวมีกรรโชกมีลักทรัพย์มีอะไรเยอะมากมายดูหมิ่น ด่าเขาเป็นกะหลงกะหรี่บ้างก็ตำรวจก็ไม่ดำเนินการเลยนะ นะครับ นะครับว่ากันไปนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องป้าเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ก็คงจะต้องดำเนินการไปตรวจสอบภาษีอาคาร นะขออนุญาตปลูกสร้างต่อเติมชอบด้วยกฎหมายไหม นะหอพักจดทะเบียนหรือเปล่า นะครับหอพักถ้าไม่ได้ขออนุญาต ก็มีพระราชบัญญัติหอพักปี58นะครับ นะครับ เขาเรียกหอพักเอกชน นะครับต้องจดทะเบียนต้องอะไรต่างๆนะครับ ตามมาตรา33ต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน นะมี โทษจำคุก1 ปีปรับวันละ10,000มาตรา33มาตรา82นะ ก็ไม่เห็นมีใครทำหาอะไรเลยใช่ไหม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพวกเทศบาลเนี่ย เอาหูไปนาเอาตาไปไล่คือบ้านเมืองเราแม่งก็เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ย นะครับเข้าใจนะ อะไรตาอะไรก็ไม่รู้วันนี้มันอาจจะติดขัดกันไม่หมดนะไม่เป็นไรก็ทนทนดูไปหน่อย มันก็ควรจะต้องถูกดำเนินคดีนะ อีกคนหนึ่งบอกถอยเข้ามาใกล้ๆอีกคนบอก ใกล้เกินอีกคนบอกถอยออกไปไกลๆกูก็ไม่รู้ไง นะครับเอาว่ากันไปนะ จัดรายการทางโซเชียลนี่แม่ก็เอาใจคนยากนะเราก็ไม่รู้ไง นะครับเอาว่ากันไป นะเรื่องหอพักนี่เป็นเรื่องใหญ่ต้องดำเนินคดีต่อทั้งภาษีทั้งอะไรต่างๆนะเสียภาษีถูกต้องไหมคดีต่างๆที่ผู้เสียหายเยอะแยะเนี่ยโรงพักนี้จะเอาอยู่ไหมถ้าเอาไม่อยู่ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ลองคิดดูว่าจะช่วยเหลือประชาชนคือต่อไปก็จะไม่มีใครพึ่งไอ้โรงพักนี้แล้ว นะครับ วันนี้ดูอาจารย์ที่หาดใหญ่ชัดเจนทั้งภาพและเสียง นะครับ กรรชัยเขาต้องเอาเต็มที่เมื่อวานนี้ก็ยังคุยกัน เขาจะติดเกาะติดดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ในสังคมมันไม่ควรจะมีการเอารัดเอาเปรียบ ทำอะไรที่มัน รุนแรงขนาดนี้นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับ นะก็เรียนให้ทราบสคบสคบก็ต้องให้มันมีอำนาจ นะ นะครับมีกฎหมายอยู่ในมือก็ต้องทำงาน นะถ้ากลัว ก็ยุบหน่วยงานทิ้งไปทั้งตำรวจทั้งสคบนะ ถ้าปอดแหกนะสมมติว่าปอดแหกเนี่ยก็ยุบทิ้งไปไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะถ้าขี้ขลาดตาขาวไม่กล้า ต้องถึงผบ.ตร.ไหมครับ ข่าวมันก็ใหญ่โตคนก็ด่าตำรวจทั้งวันเนี่ยก็ดูที่ว่าตำรวจจะมีปัญญาช่วยเหลือประชาชนไหมหรือว่ากลัวอิทธิพล นะเดี๋ยวนี้อะไรต่างๆแจ้งความก็ไม่อยากรับแจ้งอะไรต่างๆนะ ทำงานก็ช้า ทำไมต้องให้สื่อมวลชนทำงานแทนตำรวจนั่นน่ะสิ ป้ามีผัวเป็นตำรวจเลยกลางหรือเปล่าคนก็ถาม นะต้องไปถามป้านะ เรื่องนี้ก็อยู่ในความสนใจนะแสดงให้เห็นว่ามีเส้นมีเงินนี่มันทำอะไรได้นะ ประชาชนจะพึ่งอะไรตำรวจได้ไหม หรือต้องไปพึ่งคนดัง คือชีวิตนี้แม่งกับประเทศเรานี่มันตำรวจจะพึ่งได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องทำให้มัน เห็นผลนะครับนะ ป้าพาสามีลูกสาวมาโหนกระแสเลยครับเนี่ยนะมีคนอยากจะให้ป้าพา นะครับ ทนายตั้มจะรอดคุกไหมแล้วแต่ศาล นะครับศาลจะเป็นคนตัดสินเนี่ยไม่ใช่ผมนะ แพ้ชนะศาลตัดสินมีหลายคดีฮะ นะหลายคดีที่แบบ เป็นข่าวอะไรเงี้ยหลักฐานแน่นหลักฐานแน่นสุดท้ายก็ยกฟ้อง เยอะแยะฮะ นะครับเยอะแยะ นะครับ ไอ้ประเภท เรียกอะไร หลักฐานแน่นหลักฐานแน่นหลักฐานแน่นกูเห็นยกฟ้องทุกราย นะครับคดีตู้ห่าวก็หลักฐานแน่นหลักฐานแน่นก็ยกฟ้องคดีทนายตั้มก็หลักฐานแน่นหลักฐานแน่น ก็ไม่รู้จะยกฟ้องหรือเปล่าก็ติดตามกันต่อไป ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับมีอะไรถามมานะครับลูกชายเอาที่นาแม่ไปค้ำประกันเงินกู้ซึ่งแม่ตายไปแล้ว และไม่ยอมชำระเงินสามารถฟ้องได้ไหม แล้วลูกชายเอาที่ดินแม่ไปจำนำไปประกันเงินกู้ได้ยังไงแสดงว่าแม่อนุญาต ใช่ไหม นะครับถ้าแม่อนุญาตแม่ก็ต้องร่วมรับผิด นะครับนะ ก็ร่วมรับผิดทั้งผู้กู้ผู้ค้ำมันจะไปอะไรได้นะครับยกเว้นว่าลูกไปรับผิดแม่ผู้ค้ำใช้หนี้แทนไปแล้วโดนยึดที่ก็ไปฟ้องเอาเงินคืนจากผู้กู้อันนั้นก็ว่ากันไป นะครับก็เป็นพ่อแม่ก็อย่าไปช่วยเหลืออะไรลูกเยอะ ลูกโตแล้วก็ให้มันช่วยเหลือตัวมันเองบ้าง นะครับ ก็ฝากไว้ นะครับ นะครับมีอะไรก็ถามมาได้นะ ครับถามได้ทุกเรื่องนะครับ นะครับมีอะไรผมโชคดีมีอะไรในกัน ชั้น14ชั้น14ตอนนี้ก็ต้องรอศาลฎีกากำลังแสวงหาข้อเท็จจริงเรียกตำรวจมาถาม นะครับหมอตำรวจเรียกราชทัณฑ์มาถาม เรียกทักษิณมาถาม นะครับนะสรุปแล้วว่า นะ เรียกอะไร จะไม่ค่อยชัดนะเก็บไปดีกว่า ว่าป่วยจริงไม่จริงนะครับก็ต้องรอศาลฎีกานะครับจะพิจารณานะครับว่าทักษิณป่วยจริงไหม ถ้าป่วยจริงก็จบไปแต่ถ้าไม่ป่วยจริงก็ นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการเอาไปติดคุก เพราะฉะนั้นคดีคุณทักษิณเรื่องป่วยจริงป่วยทิพย์เนี่ยอันนี้ต้องรอศาลฎีกา นะครับ อาจารย์ไปช่วยเด็กที่เช่าห้องหน่อยที่รังสิต เขามีคนช่วยอยู่แล้ว เมื่อวานนี้ผมก็ให้สัมภาษณ์โฟนอินเข้าไปในรายการของช่อง8กับคุณจิตดีนะ ก็ให้ความรู้ว่าจะต้องช่วยยังไงดำเนินคดีข้อกฎหมายอะไรเมื่อวานนี้ก็ให้คำแนะนำคือเขามีคนคอยดูแลอยู่แล้ว นะครับสคบทำไมเงียบ ก็โดนด่าแล้วเขาก็ส่งคนมาแล้วครับหลังจากโดนด่านะ ก็ต้องไปร่วมมือกับตำรวจว่าทำยังไงสปสายไหมถึงไหนแล้วก็เงียบครับเงียบ เรื่องพวกนี้เดี๋ยวพอไม่เป็นข่าวก็เงียบแล้วก็ทำคอนเทนต์กันสักพัก พอมีเรื่องมีราวคอนเทนต์ ออกข่าวใหญ่โตคนนั้นจะติดคุกคนนี้จะติดคุกสักพักไปไงเงียบ นะครับอย่าไปหวังอะไรมาก ข่าวกระแสก็ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยจะมีอะไรสุดท้ายก็เงียบไป การพนันออนไลน์มันจับยาก เพราะมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นะครับเปิดไปตรงไหนก็มีแต่พนันออนไลน์ครับถ้าตำรวจเขาจะจับจริงๆมันก็จับได้แต่มันจับไม่ไหวมันเยอะแยะ นะแหล่งข่าวที่ผมได้มาก็ต้องมีการจ่ายเงินเจ้าหน้าที่แต่เราไม่รู้เจ้าที่ไหน นะครับพนันออนไลน์เต็มไปหมดอ่ะพี่น้องว่าจริงไหมเต็มบ้านเต็มเมืองหมดอ่ะเปิดไปตรงไหนก็เจอ นะพนันออนไลน์เต็มไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นมีบอกว่าจะจับเพจนั้นเพจนี้อะไรต่างมันก็ทำแค่ รูปหน้าปะจมูกไปงั้นมันจับไม่ไหวแล้วมันเต็มบ้านเต็มเมือง ไอ้พวกนี้ก็ส่งสวยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนจะไปจับอะไรรับเงินเข้ามาทุกเดือนจะไปจับใคร หนูลีเขาเอาจริงไหมครับอาจารย์เดหมายถึงเสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์จะเอาจริงไหมจะดำเนินคดีกับคุณทักษิณจริงไหมจะเอาเข้าคุกจริงไหมไม่รู้เหมือนกัน นะครับพี่เสรีแกก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะเอาทักษิณเข้าคุก ถ้าทำได้มันก็ดีนะแต่ครั้นี้มันก็ต้องมีหลักฐานว่าเขาทำผิด ถ้าทักษิณเขาไม่ได้ทำผิดก็จะไปเอาเขาเข้าคุกไม่ได้ อันนี้ก็มองกลางๆนะ ทักษิณก็บอกเขาป่วยจริงอะไรเอ็นเปื่อยนะครับคุณทักษิณบอกไม่ป่วยจริงหรอกไอ้คุณเสรีพิสุทธิ์บอกไม่ป่วยจริงก็ต้องไปพิสูจน์กัน ว่าป่วยจริงหรือไม่ นะครับ นะก็ว่ากันไปชั้น14ชั้น14เนี่ย การแสวงหาพยานหลักฐานเนี่ยมันยาก คือการจะพิสูจน์ความผิดใครเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐาน พี่น้องเข้าใจไหมถ้ามันไม่มีพยานหลักฐานเนี่ย มันจะไปเอาผิดใครได้ล่ะ เหมือนอย่างคดีแตงโมเนี่ย ปานเทพบ้านท่าพระอาทิตย์ นะครับแล้วก็ใครเนี่ยอัจฉริยะสองคนเนี่ยนั่งไลฟ์สดทำคอนเทนต์กันทุกวันเนี่ย ทำมาตั้งนานแล้วยอดวิวยอดไลค์เนี่ยได้ไปบานเลย FC ได้ไปบานเลย แต่ยังไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดอะไรใครได้เลย นะปานเทพกับอัจฉริยะสองพี่น้องเนี่ย ไลฟ์สดทุกวันทุกวันได้ FC ได้ยอดไลค์ได้อะไรต่างๆสำนักข่าวต่างๆก็ส่งคนไปถ่ายทอดสดได้ยอดวิวยอดไลค์กันบานแต่มันยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิดว่าตำรวจทำผิดคุณแซนทำผิดไม่มีเลยครับ ก็นั่งทำคอนเทนต์กันไปทุกวันเนี่ยมันไม่มีหรอกหลักฐานครับถ้ามันมีหลักฐานจริงนะป่านนี้นะเขาจับคุณแซนติดคุกไปแล้ว จับตำรวจติดคุกไปแล้วนะเพราะฉะนั้น คุณปานเทพกับคุณอัจฉริยะสองคนก็นั่งไลฟ์สดกันไปคุณปานเทพก็ได้ยอดวิวยอดอะไรไปแต่ มันไม่มีหลักฐานว่า ใครทำผิดหรือใครฆ่าแตงโมนะครับไม่มีเชื่อผมเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไร นะสองคนนี้ก็ไม่รู้จะ รับผิดชอบต่อสังคมยังไงนะครับโดยเฉพาะคุณปานเทพท่าพระอาทิตย์ลูกน้องคุณสนธิเนี่ย นะครับก็นั่งไลฟ์ทุกวันนะใครนะครับทำผิดครับ เอาข้อมูลในโทรศัพท์มือถือมาพูดบ้างคนนั้นคนนี้นะสงสัยคนนั้นคนนี้มันก็คือการทำคอนเทนต์ นะครับแต่ไม่มีหลักฐานอะไรที่ใครจะไป ต้องรับผิดอะไรเชื่อผมนี่ไม่มีสุดท้ายอ่ะไม่เชื่อถามปานเทพเนี่ยใครฆ่าแตงโมตอบไม่ได้หรอก นะครับนะพูดแต่เรื่องตัดต่อภาพตัดต่อภาพอย่างนั้นแหละ นะคดีตัดต่อภาพเนี่ยเต็มไปหมดนะ ตัดต่อภาพไม่มีความผิดหรอกจะมีความผิดต่อเมื่อ นะตัดต่อภาพแล้วเอาไปใช้ในชั้นศาลซึ่งไม่มีการใช้ไม่รู้คุณปานเทพแกรู้หรือเปล่าแต่อย่างว่าแกไม่ได้จบกฎหมายนะ แกเป็นแพทย์แผนไทยหรือแพทย์อะไรทางเลือกอะไรของแก นะแกก็พูดทุกวันนะยอดไลค์ก็ได้คนดูก็เพิ่มก็ดีใจกับคุณปานเทพนะยอดขึ้นทุกวันแต่ตอนนี้ดูเงียบๆไปนะเพราะอะไรเพราะไม่มีความคืบหน้า นะแหล่งข่าววงในที่ผมได้มานี่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยถ้ามีหลักฐานช่วยบอกนะครับว่าใครฆ่าแตงโม นะครับก็พูดไปเรื่อยทำคอนเทนต์ไปเนี่ยใครไปดูปานเทพเวลาเขาไลฟ์สดช่วยถามว่าใครฆ่าแตงโมมีหลักฐานอะไรมีดอยู่ไหนกรีดขา นะ นะครับมันคือมันผมมองว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์มันไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดอะไรใครได้ นะครับมันผ่านมา 3-4 ปีแล้ว นะครับ นะครับ คุณป้าหอเช่าแถวรังสิตเป็นยังไงบ้างก็ตอนนี้ก็ลำบากนะกรรชัยแม่งเอาตายเลย ตรวจสอบทั้งหอพักอาคารภาษีฟอกเงิน ดำเนินคดีอะไรต่างกรรชัยเอาตายนะเมื่อวานนี้ผมคุยกรรชัยบอกโหพี่เดงานนี้ผมต้องทำให้สุดเลยนะ เพราะว่าอะไร สงสารเด็กคนที่ไปเรียนมหาลัยรังสิตอะไรต่างเนี่ยนักศึกษาอะไรเนี่ยโดนเอารัดเอาเปรียบเนี่ย นะผู้เสียหายเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าจะเดินแบบสุดซอย นะครับ พี่น้องว่าไงล่ะนะผมว่าหอพักต่างๆเนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ย สัญญาไม่เป็นธรรมเยอะแยะมากมายสคบไปตรวจดูบ้างครับ สคบเนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายสคบมีประกาศมาแล้วเนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ยต้องสัญญาต้องเป็นธรรมจะไปร่างสัญญาเองไม่ได้ ดังนั้นที่ไหนนะครับใช้สัญญาที่ไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ยจำคุก1 ปีปรับ 100,000 มาตรา35ทวิประกอบมาตรา57ผมว่าแม่งแทบจะทุกอพาร์ตเมนต์ นะครับยังจะพูดว่าเอาผิดคนบนเรือไม่ได้อีกเหรอใครนะครับคนบนเรือ ต้องรับผิดไม่มีนะครับมันเป็นเรื่องทำคอนเทนต์ นะครับนะครับ นะเป็นเรื่องคอนเทนต์ พยานหลักฐานก็คือน้ำลายของคนที่จัดรายการ ไม่มีใครนะครับ นะครับนะเข้าใจนะ กรรชัยถนัดเรื่องแบบนี้ใช่กรรชัยเขาเอาตาย เมื่อวานนี้คุยกันเขาเอาตายเลยนะครับ ผมโดนกรมบังคับคดียึดบ้านขายทอดตลาด เรื่องไปค้ำประกันรถให้เพื่อนเอาชิปหายแล้ว นะก็เตือนภัยนะครับไม่จำเป็นอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะครับ ตอนมานี่ก็ยกมือไหว้ ตอนเราไปทวงมันก็ส้นตีนให้เรานะครับคนสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้อย่าไปค้ำประกันให้ใครไม่ว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรต่างอย่าไปค้ำผมไม่ค้ำประกันให้ใคร คราวนี้เราโดนยึดเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็ต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้ ขอต่อรอง ชำระหนี้หลังจากนั้นเราก็ ไปฟ้อง นะครับคนที่เราไปค้ำประกันเขาเรียกว่าไล่เบี้ย นี่คือวิธีการนะ ก็ไปฟ้อง นะครับเข้าใจนะไปเจรจาผ่อนชำระหรืออะไรก็ได้พอเราจ่ายเสร็จแล้วเราก็ฟ้องไล่เบี้ยอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาสำหรับผู้ค้ำนะใครมีปัญหาค้ำประกันก็โทรศัพท์มาถามได้นะ นะฮะ เข้าใจนะครับ อาจารย์ผมเพิ่งไปกู้มา 5,000 จะพูดอย่างนั้นอะไรมีอยู่คนเดียวที่รู้ว่าใครฆ่าแตงโม คือ อาจารย์จุกรูไม่มีนะครับไม่มีใครฆ่าแตงโมมันคือการทำคอนเทนต์และยอดวิวยอดไลค์มันดีคุณดูเนี่ย คุณปานเทพกับท่าพระอาทิตย์นี่ยอดวิวขึ้นเลย ลองไปถามปานเทพใครฆ่าแตงโมตอบไม่ได้หรอกครับ ทำคอนเทนต์เนี่ยโอ้โห คนก็คิดว่าฆาตกรรมอำพรางไม่มีแล้วมีดกรีดขาอะไรไม่มีแล้วครับเชื่อผมดิ ผ่านมา 3-4 ปีไม่มี นะครับแล้วไม่มีตำรวจติดคุกแมวสักตัวยังไม่มีเลยเชื่อผมเนี่ย คนเช่าเวลาเช่าอพาร์ตเมนต์ก็ไม่อ่านก่อนเซ็นชื่อนี่ครับ นะครับ นะครับต้องอ่านนะครับต่อไปนะครับต้องอ่าน นะครับจะเซ็นสัญญาเช่าจะทำอะไรต้องอ่าน เนี่ยคดีลูกหมีเนี่ยฟ้องลูกหนี้กู้เงิน2 ล้านบาท ลูกหนี้ของคุณลูกหมีต่อสู้ว่า ลูกหมีส่งแบบฟอร์มสัญญากู้เปล่าให้จำเลยลงนามจำเลยไม่ได้อ่านครับจำเลยเป็นหนี้แค่ 1.5 ล้านแต่เขียนไป2 ล้าน และต่อสู้ว่าเป็นสัญญาปลอม นะครับแต่ปรากฏลูกหมีเนี่ย แผนซ้อนแผนรู้อยู่แล้วว่าจำเลยจะมามุกนี้ ก่อนจะส่งสัญญากู้ให้ ลูกหนี้เซ็นลูกหมี กรอกข้อความเรียบร้อยแล้วถ่ายไว้ใช้มือถือถ่ายไว้หลังจากนั้นส่งไปให้ จำเลยเซ็นเป็นคนแรกจำเลยส่งกลับมา ลูกหมีเซ็นผู้กู้ผู้ให้กู้และพยาน แล้วก็ส่งกลับให้จำเลยจำเลยบอกโอเค แต่จำเลยเบิกความในศาลว่าเป็นสัญญาปลอม นะครับคดีเบิกความเท็จหรืออะไรต่างๆก็จะตามมาเพราะว่าลูกหมีรู้อยู่แล้วว่าลูกหนี้คนนี้ไม่ธรรมดา นะครับนะไปเบิกความในศาลบอกเอาสัญญาเอาแบบฟอร์มเปล่าให้จำเลยเซ็นซึ่งมันไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นในเมื่อเบิกความแบบนี้แล้วมันก็เสี่ยงคุกตาราง ในข้อหา เบิกความเท็จในคดีแพ่งโทษจำคุก5 ปีอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ เข้าใจนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า นะครับเวลาเราจะกู้เงินจะทำอะไรต้องอ่านก่อนถ้าเรา ลงชื่อไปโดยกระดาษเปล่าศาลบอกเป็นการกระทำที่ประมาทเลินเล่อร้ายแรงอ้างไม่ได้ นะเมื่อเร็วๆนี้นะครับหนังสือมอบอำนาจปรากฏ โจทก์มอบอำนาจ นะลงในหนังสือมอบอำนาจไม่ได้กรอกข้อความต่อมา จำเลยเอาไปกรอกข้อความแล้วเอาที่ดินของโจทก์ไปขายศาลบอกว่าอะไร โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่ลงชื่อในหนังสือมอบอำนาจว่างเปล่านั้น ประมาทร้ายแรง จะมาอ้าง ว่าตัวเอง ไม่ได้มีเจตนาขายที่ดินไม่ได้จะฟ้องเพิกถอนนิติกรรมกับบุคคลภายนอกไม่ได้แต่ฟ้องเพิกถอนนิติกรรมกับบุคคลที่ไปกรอกข้อความผิดไปจากเจตนาได้แต่บุคคลภายนอกไม่ได้เข้าใจ นะครับดังนั้นเนี่ยอาจารย์เดย์ก็อยากจะให้ความรู้นะครับว่าชาวบ้านเนี่ยจะลงชื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องกรอกข้อความในเอกสารให้ครบถ้วนและต้องอ่าน บางคนบอกอ่านไม่ออกบางคนบอกสายตาไม่ดีบางคนบอกโง่ บางคนบอกอะไร ลืมมาแว่นมาก็ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมคุณก็อย่าไปลงชื่อถ้าคุณอ่านไม่ออกคุณก็ให้ ญาติพี่น้องคุณอ่านถ้าคุณไม่เข้าใจก็ปรึกษาทนาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงชื่อในกระดาษเปล่าศาลฎีกาบอกว่าประมาทร้ายแรง จำไว้เลยนะ บางคนไปกู้เงินก็เซ็นมอบเซ็นนั่นเซ็นนี่ไปเนี่ยเป็นคนช่วยๆเนี่ยสุดท้ายก็ชิบหายเอง นะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้นะใครมีปัญหาแจ้งมา เรื่องแตงโมทำไมเงียบเลยค่ะจบแล้วใช่ไหมใช่จบแล้วไม่มีอะไร มันผ่านมา 3-4 ปีแล้วไอ้ทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรมันก็แค่ทำคอนเทนต์ ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยววันที่23พฤษภาเมื่อวานนี้คุณแม่โทรมานะคุณแม่โทรมานะครับบอกวันที่23นี่คุณแม่ก็จะไปฟังคำพิพากษากับพี่เด นะครับนะคุณแม่เมื่อวานนี้โทรมาคุณแม่สบายดีนะครับคุณแม่ก็รอฟังคำพิพากษาแพ้ชนะ คุณแม่ก็รับได้นะครับคดีแตงโมเนี่ยอย่าไปใส่ใจอะไรเยอะมันไม่มีอะไรนะครับมันแค่อุบัติเหตุตกเรือนะครับนอกนั้นก็เป็นพวกชาวมโนครับ มโนกันไปอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างมันไม่มีหลักฐานคือเราจะเชื่ออะไรต้องเชื่อจากพยานหลักฐานไม่ใช่เชื่อจากน้ำลาย นะ นะครับเข้าใจนะ ลุงพลเป็นไงลุงพลก็เหมือนกันเนี่ยสื่อมวลชนก็ปั่นกันจนไปไงโอ้โหเรื่องราวไม่มีแค่เด็ก หายไปคนน้องชมพู่ปั่นกันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเหมือนกันเนี่ยอะไรเนี่ยหวย30 ล้านก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ปั่นกันไปเหมือนกัน นะ คือสังคมไทยเดี๋ยวนี้มันนำเสนอข่าวเป็นละครกันหมด นะครับอินฟลูเอนเซอร์คนดังตรวจสอบหรือยังครับได้ข่าวว่ามีหน่วยงานเขาตรวจสอบอยู่นะ นะครับ วิเคราะห์เรื่อง คุณป้าหอพักหน่อยก็อย่างที่ตะกี้ก็พูดไปแล้วเรื่องคุณป้าหอพักก็เป็นการทำธุรกิจที่เอารัดเอาเปรียบ สัญญาไม่เป็นธรรม สัญญาแต่ละฉบับไม่เป็นธรรมเนี่ยจำคุก นะครับจำคุกนะฮะ สัญญาที่ไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดจำคุกฉบับละ1 ปีปรับ 100,000 แล้วคุณคิดดูให้เช่ากี่ราย ก็ติดคุกกันหัวโตเนี่ย นะครับประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญากรณีอพาร์ตเมนต์เพื่ออยู่อาศัยเนี่ยนะตั้งแต่5หน่วยขึ้นไปเนี่ยต้อง สัญญาเช่าต้องเป็นธรรมถ้าไม่เป็นธรรมก็คุก1 ปีต่อสัญญาเช่า1ฉบับก็ต้องบอกว่าจุกรู คดีแม่ก๊อฟน้องตูนด้วยครับอ๋อที่ว่ามัน รถเฉียวชนแล้ว ก็ ไอคนที่ชนก็ลอยนวลอะไรเนี้ยก็ทำอะไรไม่ได้ละคดีอุบัติเหตุครับ นะเมื่อพิพากษาแล้วเขาไม่มีเงินจ่ายก็ทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายไทยเนี่ยครับหรือกฎหมายทั่วโลกเนี่ยคดีทางแพ่ง นะครับเมื่อชนะคดี